พี่น้องครับ ได้แล้วครับผม แจ๋วครับ นี่คือไข่มดแดงครับผม <laughs> อย่าถามเด้ว่าซื้อมาจากบาท คันถามตบโลด ตบบักนี่
แขนยังแดงๆ อยู่ มดกัดบ่ครับ ฮะ มดกัดบ่
มดกัดแล้วนี่ หน้าแดงบ่นี่
ครับตัว หน้าแดงอยู่ หน้าลอย
ตัวจะลิ้นหลายหลามันสิเมา
เนี่ย มาเกี่ยวหยังกันกับลิ้น
ไปพี่น้องครับ มื้อนี้ข้อยพาไปกินลาบงัวครับผม
โอ้ย มดแดง มดแดง มดแดงอยู่เนี่ย
อย่าสุกมือแฮงมันสิคว่ำ อย่าสุกกู โอ้ย จะเป็นคนเมาถือมา ถืออะไรนะเว้ย
ไอ้ไปกินมาแต่ตอนไหน
กิน
เอ้า พากันเฮ็ดหยังทางพุ้นนั่น แม่นพากันเฮ็ดอิหยังบาดนี่ แม่นพากันเฮ็ดอิหยัง
เอาไข่มดแดง
โอ้ย จะมาสิบ่แห้งเว้ย
ได้แล้ว ได้ยังบ่ พี่น้องครับ ได้แล้วครับผม แจ๋วครับ นี่คือไข่มดแดงครับผม <laughs> อย่าถามเด้ว่าซื้อมาจากบาท คันถามตบโลด ตบบักนี่
แขนยังแดงๆ อยู่ มดกัดบ่ครับ ฮะ มดกัดบ่
มดกัดแล้วนี่ หน้าแดงบ่นี่
ครับตัว หน้าแดงอยู่ หน้าลอย
ตัวจะลิ้นหลายหลามันสิเมา
เนี่ย มาเกี่ยวหยังกันกับลิ้น
ไปพี่น้องครับ มื้อนี้ข้อยพาไปกินลาบงัวครับผม
โอ้ย มดแดง มดแดง มดแดงอยู่เนี่ย
อย่าสุกมือแฮงมันสิคว่ำ อย่าสุกกู โอ้ย จะเป็นคนเมาถือมา ถืออะไรนะเว้ย
ไอ้ไปกินมาแต่ตอนไหน
กินเมื่อกี้เขางานแต่งในบ้าน
เอาพ่อ
พ่อแล้วเมามาแต่ก่อนหมู่
เออ ฟัง ถือดีๆ อย่าเซ่ อย่าเซ่
มือกล้องมาได้เซ่
เต้น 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 เต้น
นั่น นั่น บอกแล้วตัวบาดนี่
เอาบ่ฮักแตนนะฮะ
คือเศร้าเซ่เรา
เอาเรื่อง ฮังแตนตอดก่อย
โอ้ แสดงว่าแตนนี่
โอ้ จะไปใกล้คนนั้นเนี่ย คน โอ้ คน โอ้ย จะไปใกล้คนนั้นคน โอ้ แล้วไป เข้าไป
ไปซ้าย ไปไปใส่
กล้องนี่เนี่ยมึงจะย่างของย่างชมมึงตี เข้าจะไปก้อยไข่มดแดง
โอเคครับผม
พี่น้องครับผม
ครับผม
ฮะ
ครับผม
เออ มันยังไงอยู่นี่
ย่างอ้อมโพ่นอยู่
พูดแถมมึงอาบน้ำบ่นี่
ว่าปีนึงแล้วพ่อ
โอ้ ปีนึงแล้ว คนว่าอาบน้ำ ไป ก้อยไข่มดแดงครับผม จวด
ที่เคารพรักฮักแพงพี่น้องครับ พระธาตุเชิงชุมคูบ้าน พระตำหนักคู่พานคู่เมือง งามในเรื่องหนองหาน และตระการปราสาทเผิ้งสวยสุดซึ้งสาวผู้ไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรม และมีเครื่องคำขวัญของ
โอ้ย อีหยัง
แค่คอยเปิดแน่
โอ้ เหี่ยไปเลย
เนี่ย พ่อใส่บาตร
อีหยัง คู่บาท
เอาบีบบรรยากาศให้พอดู
บอกว่า พี่น้อง
เปิดรายการแทนพ่อ
จำไม่ได้ จำไม่ได้ ลืม
พระธาตุ
พระธาตุเชิงชุมภูบ้าน
พระตำหนัก
ภูเมือง
งาม
อะไรนะ ไทย
แม่มึง สวัสดีพี่น้องครับ หลังจากที่เราไปซื้อไข่มดแดงมาแล้วครับผม
ไปแหย่ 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 โอ้ย ไปแหย่มาซื้อเนาะ
เฮาก็ซื้อมาทั้งเบิด 150 บาทครับผม สามห่อครับ
โอ้ย
แหย่ แหย่ แหย่
อย่าไปตั๋วเพิ่น
เอาไปแหย่มาคั่นแม่
เอาแหย่ก็แหย่ หลังจากเฮาแหย่มาแล้ว 150 บาท เฮาก็ได้ไข่มดแดงมา
โอ้ย แหย่ก็แหย่ 150 ก็แหย่ 150
เฮาแหย่ได้ 150 บาท เฮาก็มา พี่น้องครับ บัดนี้เฮาก็สิมาก้อยสู่พี่น้องกินกับบรรยากาศอาหารชั้นสูงมื้อนี้ แต่บ่สูงดอก ต่ำๆ นี่
เนี่ยเหรอพ่อ
เป็นหยังคุณคนถามคือแนวแหย่ไข่มดแดงจังได๋ จังก็มีแนวไม้สาวแหย่ สิไปใส่มาแกงแนวสาวๆ เฮาจะแตกหยัง
เนี่ยพ่อ
แค่นี้
เออ ฮังมันอยู่ต่ำๆ
มือจกเข้าไปนะฮัง นี่ จกไปปุ๊บนี่ มือมันสิฮู้ได้ว่ามือเฮานี่ ฮู้ได้ว่าไข่มดแดงอยู่มุมไหน
โอ้
แม่เป้งมุมไหน เห็นไข่มดแดงปุ๊บดีดปั๊บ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  เอาไข่ลงมาก่อน
อ๋อ
แม่เป้งมันจะมาเกาะเทื่อมันตีขานบ่เฮาดีขึ้นไปแล้วก็ตับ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 บาดนี้
ครับ
เบิ่บเลยบาดนี้ ซุ่มโตสมๆ มันมดแดงบาดนี้ มันดีว่าให้เลยบาดนี้ เต็มแขนกูบาดนี้ กัดแขนกู
โอ้ ซุ่มไข่มันสิเหี่ยลง จะมดกัดอยู่
แม่น กัดถกแขนออกบาดนี้ ไข่แตกลงผากลงมันแตก
เหี่ยเบิด
มื้อนี้ขออนุญาตเข้ากล้องนำหมู่ครับผม เพราะมื้อน้องดีมมาอยู่ สวัสดีครับพี่ดีมครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม น้องดีมมาอยู่นำครับผม สวัสดีครับผม ขั้นตอนแรกครับผม บ่บอกอะไรครับผม ฟ้าวให้มาแล้ว ฟ้าวกิน ฟ้าวไปนอน ผักหอมนี่ ใส่เลย
โอ้โห
ใส่ลงไป
อันนี้มันเชฟเลี้ยวเด้อ
ยังเหรอ
เพราะว่าข่อยบ่เลี้ยว เสิร์ชเจิดถึงแล้วบ่เนี่ย ขึ้นเชฟแบงค์นี่
บ่ว่า
เจิดแบงค์นะ มันเขียงกูหรอก เขียงพ่อกูตัว
โอ้ย เราจะหายแล้วอยู่
เออ หายบ่ เอาไปครับ
เก็บไว้ เก็บไว้
ครับผม ขั้นต่อมาครับ
เท เท เทหมดเลย
นี่คือข้าวคั่วครับผม
ครับผม
มาดูใกล้ครับเชฟครับ ไว้มือกล้องครับผม
ครับผม
อยู่ไกลครับผม อื้อหือ ข้าวคั่วครับผม ใส่เลยครับผม แล้วก็คือพริกป่นครับผม
แป๊ด
ปาด ปาด แปดพร้อมสิ มึงก็เล่นมุกกับกูแล้ว
แปด
แปดพอนะ ชูรสครับผม ไม่ต้องใส่มากครับผม ปลาเหลืองครับผม น้ำปลาครับ ไม่ต้องใส่มากครับผม
แซ่บพอดีพี่รวบ
ชูรส นั่นคือปลาร้าครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ตูนขอนแก่นครับผม
ครับผม
พอครับผม มะนาวไม่ต้องใส่ครับ เพราะว่าเครื่องปรุงมันส้มอยู่แล้วครับ เราจะมาคนครับผม อื้อหือ พี่น้องครับผม ผมเฮ็ดกรุงเทพฯขายตอนนั้น อยู่ซอยลาดพร้าว ครับผม โอ้ย 3 ปีเอาเอ้ย แง่นักพันไข่มดแดง
บ่ อ้ายขายดีบ่ครับ
เออ
อ้ายขายดีบ่ ขายดีบ่นั่น
ขายดีเลย บ่ได้เซาติ่งทั้งหมดจักเทื่อ
ยังพ่อ
โอ้ย
บอกว่ากูเล่นมุกเก่า
บ่
ไล่แมงวัน พี่น้องมาทางกรุงเทพฯมา อันพี่คะ มีไข่มดแดงไหมคะ มันบ่มีที่ว่าคนกับปากก็ไม่มีค่ะ มีแต่ไข่หำเอาไหมคะ
โอ้ มีแต่ไข่หำ โอ้ย
ไม่เอาค่ะ
เออ
กลัวมันไข่เล็กเข้ามา เล็กจังได้ บ่หำข่อยเนาะ หำพญางาพุ่น
ไข่มดแดง
ก็เลยตีกันกับลูกค้ามื้อนั้น ข้าวหนึ่งมันนี่หลังจากนั้นก็ตำบักหุ่ง ฝรั่งจะหลงโขกมาแต่แสบบ่นี่ ฮัลโหลมิสเตอร์ เขาว่า ฮัลโหลค่ะ เขาว่า I want to eat พะพายาป๊อกป๊อก มันว่า พะพายา พะยากินตำบักหุ่งมีบ่ โอ้ มีอยู่ตำบักหุ่ง เจ้าสิเอาตำหยัง I want to eat ตำธรรมดา มันว่า ถ้าว่าบ่มีธรรมดาจะตำซั่วว่า ตำซั่วก็ตำบักถั่ว เจ้าบอกเขาว่า
ไอ้ อันซั่วกับถั่วยังไม่แห้งเลย
ซีนข่อยหัว ตำถั่วเขาบ้างสิ
เต็มนะ โอ้
แม่บาบานี่ฝรั่งก็เลยถาม สิกินนี่บ่ มันฝรั่งตอบขึ้นบ่ได้กินนี่เห็นปะ กินนี่หรือเอามาบ้านนั่นบ่ อ๋อ บ่ใส่ถุงมันว่าสิล่ะ โอ้ เต็มหน้าข่อยก็เลยตีฝรั่ง
โอ้ ก็เลย ได้ปิดร้านมาครับ
ปิดร้านตีเขา เขาให้ข่อย อร่อยนี่สิได้กินงานมันคนดูคนแม่มสบาย
มันเละบ่ได้ล่ะ
เออ มันเละแล้ว อ่ะ พี่น้องครับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ต้องให้เชฟซิมก่อน
โอ้โห เชฟ พ่อ พ่อครับ อันนี้ คือมันงานพอเลย
เออ ก็ต้องกิน
แม่นแล้วอะ
โอ้ย เอา
อยู่เงื่อนมันต้องกิน
เอาบ่
โอ้ย
โอ้ย เย็น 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 เย็น
มันก็ติดแล้วล่ะ คือพี่กวนกู นี่นะครับ
พ่อ ไอ้พ่อ
เป็นยังไงครับ
เข้มอยู่บ่
เข้มแข็งเราบ่เอา
ฮะ
เกลือ เกลือ
โอ้ย
เข้มแห้ง
เฮ็ดเอง
เอาน้ำซุปมาเนี่ย ฮะ พอแล้ว
โอ้ย โอ้ พ่อ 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 พ่อ
ก็จะมาแม่แม่งดอก
ยังก็บอกจะทราบ
เอา
เอา เอา
บ่ใส่บ่
บ่ใส่ครับ บ่ใส่ บ่ใส่
อย่าบ่ อย่าบ่
พอแล้ว ไม่มีละ แซ่บแล้ว อย่าไปจิ้มดู
สิเบิดนั่นแหล้ว
ไอ้นี่ก็เค็มมือแห้งแล้วกินเบิดบ่นี่
ยังนะพ่อ เข้มบ่
เข้มลูกเข้ม
โอเค thank you
แต่ว่ายังงาบ่นี่
ไว้ตัวพ่อ
ฮะ
ไว้อยู่ดิ
เอาสั่น
ได้แล้วพ่อ
บ่ พ่อซื้อมา 200 พ่อจ่งไว้อยู่ 50 บาทอยู่ ฮะ แล้วก็กี่โล พ่อเนี่ยลืมพ่อแง่มาไว้หลายอยู่
โอ้ย โอ้ย พ่อเจ็บ พ่อเจ็บ พ่อเจ็บเลย
พี่น้องครับ นี่คืออาหารบ้านๆเรานะฮะ บรรยากาศครับผม
ครับผม
โอ้ คักหลายครับ คักมาละ แก <laughs> อ่ะ ลุยครับผม มาเริ่มกองยิงเขา
อย่าเพิ่งครับ แป๊บนึงครับ
ไม่หยังเรา
ให้เจ้าที่มันก่อนครับ
ฮะ
ให้เจ้าที่มันก่อน
เรานั่งอยู่ไสเรา
แถวๆนี่แหละครับ
พ่อมาพ่อ
ลิงเห็นอยู่ครับ
พ่อ
ลิงวะ
ล้างเอาไปเมื่อ
ล้างแล้วพ่อ
อย่าปาก
พ่อ แซ่บพ่อ
ใส่ยาอยู่บ่ล่ะ ใส่ยาอยู่บ่
ยังล่ะคือหน้าตา
แซ่บบ่บี้
ยังก่อน เป็นยังไงก่อน โอ้ย อย่าเว้าดังซั่น
เดี๋ยวปาก
ต้องมากิน เอา หมดละ นี่ก็เอา หมดละ เอา จกเอา ยกแตงดอก มาพี่น้องครับ มากินอาหารบ้านบ้านเฮานำกัน ธรรมชาติของความเป็นอีสานบ้านเฮาครับ กับบรรยากาศของการก้อยไข่มดแดง มื้อนี้เซียงเพียวออกกล้องเองครับผม พี่น้องจ่มมาหลาย ไอ้เซียง เข้ากล้องแน่ล่ะ อ้าย อย่านั่งเว้าซื่อๆ มันบ่เห็นตัวเจ้า มันบ่ม่วน กะคือว่าเนาะ อยากเข้าอยู่หั่นละ คันเข้าหลายก็บ่ได้ ย่านจัดบอกบ่ได้เกิด มือกล้องเห็นบ่ครับ
เอาเลยครับ เอาก่อนครับ น้ำลายไหลแล้วครับทางนี้
นะครับ หอม อร่อยครับเนี่ย อร่อย ไปพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันครับผม มาครับ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องบ้านเฮาชาวอีสานพลัดถิ่นหากินไกลบ้าน ทุกๆ พื้นที่ ทุกๆ จังหวัด ทุกๆ ประเทศ อเมริกา ยุโรป อังกฤษ อิงแลนด์ เกาหลี นงเกาหลีใต้ ทั้งเซาท์แอฟริกา ทั้งเดนมงเดนมาร์ก สวีเดน เบลเยียม ฟินแลนด์ ทั้งออสเตรเลีย ออสเตรีย พี่สมใจ ทั้งอเมริกา พี่อ้อ ทั้งสตุตการ์ด เยอรมัน นะครับ หลายๆ ประเทศ ฝากพี่น้องไว้นำเด้อ เอฟซี ทั้งสตุตการ์ดก็มี พี่อ้อบอกว่า นะครับ หลายๆ หม่องบ่อน มากินข้าวนำกันครับ พี่ลำเทียน ทั้งอเมริกาพร้อม ป้าอิ๋ว ทั้งพุ้นละเนาะ ทั้งสวีเดน ทั้งสวีฟงพุ้นละ มาครับ มากินข้าวนำกันครับผม ไปล้างออกแล้ว ก้อยไหมได้บ่เนี่ย
บ่ครับ
เข้มเว้ย
โอ้ย เข้มกันต้องกิน แซ่บคือเก่า
มันบ่
ใส่ข้าวหลาย
ๆ เอาละ บอกวันเจ้า ไอ้กินข้าว
ผมก็สิว่าเป็นของจริง
บอก บอก บอก
มาเลยครับ มากินก้อยไข่มดแดงนำกันครับมื้อนี้ครับ
เดี๋ยว
ครับผม
มื้อนี้กินก้อยไข่มดแดง มื้อหน้าเฮาสิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกินก็คอยติดตามอันต่อไป
เว้าอีก เว้าอีก
นะ
เว้า
ไปก่อนเด้อ
เอา เว้า ว่าครับพี่น้อง เว้า เว้า ไปกินข้าว
เออ อิ่มแล้ว
เว้า เว้าไป เว้าไป
ให้กินนำเนี่ย
ว้าว ให้ฟังได้บ่เป็นหยังน้อน้องคือเศร้าแท้
บ่
เอา ข้าวกินข้าวใหญ่เนี่ย เป็ดออกข้างว่าซั่น บ่ถูกจักเทื่อ
เอารถเกียร์เก็บเนาะ
ว่าจั่งซั่น
เอามันเป็ดออก เป็ดออกข้างหลัง บ่สูงไปจักเทื่อ มันออกข้างหลัง
มาครับนะครับ มากินนำกันครับผม คือก่อน
ครับผม
น้ำ น้ำ น้ำมาเนี่ยครับ เบิร์ด เบิร์ด น้ำมาละ น้ำมาเนี่ย ผมจะฝากน้องใหม่นะครับผม วันนี้ครับผม เบิร์ดสามแสกครับผม น้ำมาเนี่ย เบิร์ด น้ำมาเนี่ยครับ น้ำมาเนี่ย อันนี้คือน้องชายพี่ดิมนะครับผม เอาน้ำมาครับ เขามีเอกลักษณ์ส่วนตัวของเขานะครับผม
ยังค่ะ
ที่ทรงผมเขานะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับน้องผมด้วย สวัสดีครับผม นี่คือน้องเบิร์ดครับผม เบิร์ดผมครับผม
เบิร์ดยังครับ เบิร์ดสามแสก
เออ หมอนี่บ่ค่อยกินข้าว กินแต่ควัน
โอ้
ไปขอน้ำเด้อ
เอา
แซ่บหลายพี่น้องครับผม กับบรรยากาศของการก้อยไข่มดแดงจารย์ปองเนาะ
ครับ
พี่น้องกินกับผมจวด
ครับ แซ่บมากครับพ่อ ครับ
ยัง
เผ็ด
เผ็ดบ่ได้นี่ แถว อิ่มแล้วครับพี่น้อง แซ่บแล้วครับ กับบรรยากาศของอาหารบ้านๆ เฮา ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อนะครับ ที่ติดตามรับชมเซียงเพียวครับ พี่น้อง ถึงพี่น้องสิเบิ่งบ่หลาย ผมก็บ่ได้ซีเรียสครับ เพราะว่าหยัง มันคือความสุขที่ผมได้เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่ง ความเป็นธรรมชาติอีสานบ้านเฮา บ่มีดอกครับ อาหารหรูๆ เลิศๆ บ่มีครับ มีแต่บ้านๆ จั่งซี้ล่ะ ให้พี่น้องชาวอีสานพลัดถิ่นที่อยู่ไกลบ้านไกลเมือง ได้เห็นความเป็นธรรมชาติ ความเป็นอาหารดั้งเดิมบ้านเฮาครับ พี่น้องอยากกินเมนูใด เดี๋ยวสิเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีทางฝรั่งเศสอยากกินนั่นอ่อมกบ หยังเกาะ ซั่วกบ กันหยังเกาะ เพิ่นว่าปิ้งกบ ตำบักถั่ว เกี่ยวกับเมนูกบ เดี๋ยวมื้อหน้าอาจารย์ปองจัดการให้เด้อหล่าเด้อ
ครับ เอาตรงนี้
เฮากลับไปซื้อกบมาจากตลาดมา
ครับ
ให้มันคั่วแล้วก่อนจะไปขามันเลยตัวมัน
ครับ
เฮากลับมาทำทางงุ้มให้พี่น้องเบิ่ง
มาหาขุดอีกแล้ว
แม่นครับผม พ้อกันใหม่มื้อหน้าสิเป็นเมนูใด คอยติดตามกัน อยู่ดีสบาย ขอบคุณหลาย สบายดีเจ้า
ครับ